คุณผู้ชมคะขอเชิญคุณผู้ชมที่สนใจนะคะไปร่วมงานนี้กันค่ะกับสำนักงานรับนักศึกษาและบริการนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะร่วมกับ Misstar Café ค่ะมีการจัดกิจกรรมนะคะ Sweeten Up ค่ะเพื่อเป็นการหาเสื้อผ้านะคะแล้วก็ร่วมระดมทุนซ่อมแซมหลังคาบ้านฉุกเฉินดอนเมืองนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้คุณผู้ชมคะจะมีการจำหน่ายเสื้อยืดก็คือ Sweeten Up นะคะในราคาตัวละสองร้อยบาทเท่านั้นเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือนะคะซ่อมแซมหลังคาบ้านฉุกเฉินดอนเมืองให้ได้รับความช่วยเหลือค่ะขณะนี้ภายในงานนะคะก็จะมีนักแสดงชื่อดังอย่างใหม่ดาวิกานี่แหละค่ะในฐานะนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะมาร่วมจำหน่ายเสื้อแล้วก็ร่วมหาเงินทุนในการบริจาคด้วย ส่วนบรรยากาศภายในงานค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะมีทั้งแฟนคลับผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษาผู้ร่วมบริจาคเงินและก็ร่วมซื้อเสื้อเป็นจำนวนมากขณะที่ใหม่ดาวิกานะคะ ฝากเชิญชวนค่ะผู้ใจบุญนะคะมาร่วมกันทำบุญเยอะๆเพื่อเป็นการนำรายได้ไปซ่อมแซมบ้านพักฉุกเฉินนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของน้องใหม่ดาวิกามาฝากกันด้วยไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะใหม่มากับโครงการเติมหวานค่ะซึ่งโครงการนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์นะคะเติมความสุขนะคะให้กับบ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองค่ะซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะจะเอาไปซ่อมแซมหลังคาค่ะแล้วก็วันนี้นะคะใหม่ก็มาขายเสื้อนะคะซึ่งเสื้อเนี่ยตัวละสองร้อยบาทแต่สองร้อยนี้เนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆค่ะก็คือสองร้อยเนี่ยบริจาคทั้งสองร้อยเลยนะคะก็ ขอเชิญชวนแล้วกันนะคะเชิญชวนทุกๆคนเลยค่ะมาร่วมกันเติมหวานนะคะช่องทางนะคะที่จะซื้อเสื้อนะคะก็จะมีที่มอรังสิตของเรานะคะแล้วก็อีกที่นึงก็คือร้าน Misstar Café ของใหม่นะคะซึ่งก็จะมีเสื้อจัดวางให้ให้ทุกคนเนี่ยได้จับจองกันด้วยนะคะแล้วก็ยังมีกล่องนะคะซึ่งถ้าใครไม่ไม่ต้องการเสื้อนะคะก็ยังมีกล่องรับบริจาคค่ะซึ่งบ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองเนี่ยก็เป็นที่ที่เขาเรียกว่า ต้องการนะคะความช่วยเหลือสูงนะคะก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยเหลือกันเยอะๆนะคะมาเติมหวานกันค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถที่จะร่วมบริจาคได้ที่สำนักงานรับนักศึกษาและบริการนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะห้องหนึ่งศูนย์สามอาคารหอสมุดมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมค่ะสามารถบริจาคโดยตรงได้ที่ร้าน Misstar Café เพื่อเป็นการช่วยคืนความสุขให้แก่น้องๆที่บ้านพักฉุกเฉินนะคะที่ดอนเมืองนั่นเองค่ะไปร่วมกันนะคะร่วมทำบุญแล้วเราก็จะมีความสุขกันด้วยละค่ะ ค่ะใครสนใจนะคะบริจาคกันได้ค่ะแหมเมื่อกี้ใหม่ดาวิกาเขาสวยจริงๆนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะคือทั้งหมดของรอบรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะหมดเวลาแล้วค่ะกับบันเทิงเที่ยงอัปเดตสวัสดีค่ะ